อะไรได้ถ่ายกับยาได้แล้วคมไป
วรพงศ์อีวรพงศ์อีวรพงศ์ อยู่ที่ไหนกันวรพงศ์
เอานี้ถ่ายคลิปอยู่
เอออะไรอีบ้า
ตอนนี้เราอยู่กันที่
ถนนคนเดินอีบ้า ถนนคนเดินเข้าในวัดอะไรก็ไม่รู้
ประตูท่าแพ ประตูท่าแพวัดสิงห์ประตูท่าแพ
ไม่ถึงท่าแพอีบ้าไม่ถึงท่าแพ ถึงวัดสิงห์
ที่ถนนอ้อมค่าย
<laughs> เอามาเราเปิดไทยท่าเรียนเหรอ
เรา
เอามาเปิดไทยท่าเรียน
ไม่ใช่ ท่าแพถนนอ้อมค่ายวชิราวุธจะประตูท่าแพไม่ใช่
กำลังจะมาบ้าน
เราอยู่กันที่เชียงใหม่นะเจ้า
เชียงใหม่นะเจ้าเราเชียงใหม่นะเจ้าเราจะมาเดินซื้อของที่เชียงใหม่กันนะเจ้า
อ่า อะไรนะ ดอกบัวตองนั้นมา
อย่าร้องอย่าร้อง
โอ้นะ
วรพงษ์เจอฝรั่งเยอะมากวรพงษ์กำลังริกริกกับฝรั่ง
เราธรรมดามากเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะไม่เป็นฝ่ายที่มองฝรั่งเลยฝรั่งจะเป็นฝ่ายมองเรา
กูเห็นไม่มีใครมองมึงเลยอีวรพงษ์
มองว่าอีสองคนนี้แปลกเนื้อทุกเหนือแต่จริงไหม
ไม่มีใครมองมึงเลยอีวรพงษ์
ไม่น้ำลายย้อยเลยนะ
เห็นฝรั่งแล้วน้ำลายย้อยอีวรพงษ์
ไม่ใช่
นี่ที่ไหนอ่ะนี่
ที่นี่ เหมือน แล้วเข้ามาเดินเราจะไป take photo กับ temple ไม่ใช่หรอ
พ่อมึงสิ
แล้วนี่เรามาเดินอ้อมอะไรเนี่ย
ไม่มีอะไรเลย
เออ